ก็น่าจะเป็นอธิบดี
ฝากสั้นๆก็ได้ค่ะ
ครับก็ อย่างที่
เชิญชวน
ทุกคนทราบนะครับว่า 40 ปีวันเยาวชนแห่งชาติสำคัญนะครับก็ น้องๆเยาวชนทั้ง 3 ท่านได้ นะครับสื่อสารนะครับถึง ศักยภาพของเยาวชนไทยก็อยากจะให้สังคมได้ให้ความสำคัญของเด็กและเยาวชน วันนี้ต้องย้อนกลับไปนิดนะครับว่าวิกฤตประชากรที่เกิดขึ้นนะครับก็แสดงให้เห็นว่าเด็กเกิดน้อยนะครับในรอบ 70 ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีเยาวชนนะครับที่สามารถที่จะดำรงตนนะครับตามความประพฤติและก็สามารถที่จะสร้างต้นแบบนะครับให้กับตัวเองเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนนะครับจริงๆไม่เฉพาะถ้าฟังน้องๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวแบบให้กับเยาวชน ทั้งโลกใบนี้ครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญนอกจากนี้แล้วก็ผนวกกับวันนี้นะครับที่ ท่านอธิบดีได้ เรียนสื่อมวลชนไปว่าเป็น 40 ปีที่มีวันเป็นวันสำคัญเพราะว่าพระมหากษัตริย์สองพระองค์นะครับทรง ครองราชย์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ก็ถือว่าเป็นคุณูปการสำคัญที่สองพระองค์ได้ทำไว้กับประเทศชาติครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับน้องๆเยาวชนครับก็อยากจะให้ผู้ปกครองนะครับน้องๆเด็กเยาวชนได้ผลักดันให้น้องๆเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในงานในการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นจิตอาสานะครับ หรือว่าเริ่มต้นที่มีวินัยนะครับต่อตนเองครอบครัวแล้วก็ พัฒนาตนเองนะครับก็ทำหน้าที่พลเมืองที่ดีก็น่าจะเป็นเยาวชนที่เป็นต้นแบบให้กับเยาวชนไทยนะครับน้องๆที่เดินตามหลังเยาวชนแล้วก็น่าจะเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนทั้งโลกใบนี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะให้กับอาจารย์สุระนะคะ มาที่ท่านอธิบดีค่ะฝากกิจกรรมดีๆนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ค่ะการจัดกิจกรรมปีนี้นะคะจะจัดทั้งสองส่วนนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งก็คือในส่วนภูมิภาค นะคะภูมิภาคเรานั้นโดย บ้านพักเด็กและครอบครัวร่วมกับหน่วยงานพม.หนึ่งเดียวและร่วมกับน้องๆสภาเด็กและเยาวชน ทั้ง 76 จังหวัดนะคะอันนี้น้องๆเขาก็จัดกิจกรรมร่วมกันนะคะภายใต้ แนวคิดนะคะที่กำหนดไว้นะคะก็ ในส่วนที่2ก็คือการจัดกิจกรรมในส่วนกลางนะคะส่วนกลางเนี่ยนะคะก็จัดกิจกรรมเรื่องของการกิจกรรมเทิดพระเกียรตินะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของรัชกาลที่8นะคะในโอกาสที่ครบรอบ100 ปีในวันพระราชสมภพนะคะส่วนที่2ก็คือการเชิดชูเกียรตินะคะให้กับ บุคคลนะคะดีเด่นทั้ง4ประเภทนะคะหนึ่งก็คือเด็กและเยาวชนดีเด่นนะคะจำนวน 107 คนนะคะซึ่งน้องทั้ง 3 คนที่อยู่บนเวทีนี้ก็คือน้องนะคะที่รับการผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการนะคะใน 107 คนทั่วประเทศนะคะ เบื้องต้นนั้นให้มีน้องๆสภาให้น้องเยาวชนดีเด่นนะ จากจังหวัดละ1คนนะคะนอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของน้องๆที่มีผลงานโดดเด่นในระดับประเทศนะคะก็ได้รับรางวัลนะคะจำนวน 107 คน ส่วนที่ 2 ที่มีการเชิดชูเกียรติก็คือในส่วนของกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะตรงนี้ก็เป็นกลุ่มน้องๆที่รวมตัวกันจัดกิจกรรมนะคะเป็นกลุ่มจำนวน 111 กลุ่มนะคะที่รับรางวัล 11 กลุ่มค่ะขออภัยค่ะและส่วนที่ 3 ก็คือผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนนะคะที่รับโล่เกียรติยศจำนวน 16 ท่านด้วยกันนะคะแล้วก็ส่วนที่ 4 ก็คือผู้แทนองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนนะคะเข้ารับโล่และเกียรติยศนะคะจำนวน 10 รายนะคะอันนี้ก็คือในส่วนของการประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติทั้งในส่วนของ ตัวเด็กนะคะทั้งในส่วนของตัวบุคคลที่เป็นผู้สนับสนุนและก็ตัวองค์กรนะคะที่สนับสนุนงานเด็กและเยาวชนนะคะกิจกรรมส่วนที่ 3 ก็คือกิจกรรมในส่วนของวันเยาวชนแห่งชาตินะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมเรื่องของนะคะการมอบรางวัลนะคะนอกจากมอบรางวัลแล้วก็จะมีมูดนิทรรศการนะคะที่ บอกเล่าถึง นะคะพระราชกรณียกิจของทั้ง 4 พระองค์นะคะไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 8 นะคะรัชกาลที่ 10 แล้วก็ในส่วนของรัชกาลที่ 9 ด้วยนะคะทั้ง 4 พระองค์นะคะรวมทั้งประวัติความเป็นมาของวันเยาวชนแห่งชาตินะคะ